สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวสามัคคีกับลาวเฉพาะกิจนะคะ ตัวเด่นก็คือ 7 กับ 0 ตัวรองก็คือ 9 กับ 6 เนาะ 70 75 76 78 79 00 01 03 06 08 90 91 93 95 96 98 60 63 66 68 69 3 ตัวก็ 579 691 689 360 3 931 903 เนาะ ไว้ลาวเฉพาะกิจ ลาวสามัคคีของเราก็เข้าอยู่เด้อ49เมื่อคืนนี้ ลาวเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ 5 กับ 8 ตัวรองก็คือ 6 กับ 4 เนาะวันนี้ให้รูด 0 0 6 9 เด้อ ถ้าไม่ชอบแนวทางที่เราวางไว้ให้นะคะ เฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ 5 กับ 8 นะคะ 50 51 53 57 59 80 81 83 84 86 60 61 64 67 68 41 42 43 44 46 47 48หรือเอาตัวที่เราขีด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 ไว้ก็ได้นะ 3 ตัวก็ 1 4 7 5 6 8 6 4 2 6 8 4 3 5 1 3 7 1 เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ เมื่อวานเฉพาะกิจตัว 8 ก็เข้าไปเข้าบนข้างบนเฉยอีกแล้ว เข้าลาวสามัคคี วันนี้ไม่รู้ตัวไหนจะขึ้น น่าจะเป็น 6 นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ทั้งสอง คลิปเลย ทั้งลาวสามัคคีแล้วก็ลาวเฉพาะกิจนะคะ ทั้งสองอันเลย สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะเพื่อนๆทุกคนก็ขอให้โชคดี เฮงๆปังๆเด้อ ฝนก็จะตกอีกละ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีทุกคนค่ะ จาก วุ้นเส้นพารวยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราหน่อยเด้อโชคดีทุกคนหมานๆเด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณทุกคนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ